สวัสดีค่ะ Creative Director เผยเบื้องหลังทัวร์ Born Pink กว่าจะมาเป็นงานให้เราได้หวีดต้องผ่านความพยายามและการตัดสินใจอะไรเยอะมาก คลิปนี้ค่ะ มาดูแปลบทสัมภาษณ์บางส่วนของคุณ Amy Bowerman ค่ะ Creative Director ทัวร์ BLACKPINK ที่ Account The Play Bluff ค่ะ บนแพลตฟอร์ม Twitter ได้เขียนแชร์เอาไว้ภายใต้คำถามมากมาย ซึ่งงานนี้คุณ Amy Bowerman นะคะ เขาก็ได้พูดถึง ก่อนที่เพลง Pink Venom และ Shutdown จะปล่อยออกมาสาวๆ BLACKPINK คือแบบว้าวกันมาก มันคือแนวทางใหม่ของพวกเขาเป็นเพลงที่พวกเขาอยากให้เป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่และกระหึ่มในคอนเสิร์ต เรียกได้ว่าพวกเธอภูมิใจกับสองเพลงนี้สุดๆ เลยหยิบ Pink Venom มาและตั้งใจไว้ใจกลางของทุกๆอย่าง ซึ่งกว่าทุกอย่างจะออกมาอย่างลงตัวเขาได้เปลี่ยนแปลงไอเดียอยู่หลายครั้งค่ะ เช่นตอนที่ BLACKPINK ซ้อมดนตรีกัน แฟนๆ จะได้ยินแบบชัดเจนเวลาที่เพลงมันไปด้วยกัน แต่พอเป็นแบบนั้นเขาเลยปรับ visual ปรับการเคลื่อนที่บนเวทีของทุกคนรวมถึงตัวเวทีเองด้วย การคำนึงถึงแฟนๆ ในการแสดงสดจัดเป็นเรื่องท้าทาย เพราะมันเป็นโอกาสให้แฟนๆ ได้ใช้เวลากับศิลปิน ถ้าคุณได้ดูวิดีโอของทัวร์รอบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่าง BLACKPINK กับแฟนๆ นอกจากนี้เขายังได้ชื่นชม วาย จี ว่าเขามีทุกอย่างที่ต้องการอยู่ในบริษัทนี้แล้ว ทีมงานก็สุดยอดมาก ขณะเดียวกันสาวๆ BLACKPINK ก็มีความสนใจแตกต่างกันไปหลายอย่างเลย ทำให้ได้มุมมองที่หลากหลาย พวกเธออยู่ในโลกแฟชั่นมีดนตรีที่ใช้อ้างอิงหลายแนวมากๆ การที่มีผู้คนทั้งหมดนี้มารวมตัวกันเลยเป็นอะไรที่สมเหตุสมผล มันรู้สึกเหมือนเป็นงาน collab ครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ เหมือนรังผึ้งที่ส่งเสียงอื้ออึง พวกเธอทุ่มเทกับดนตรีของตัวเองสุดๆ ใช้เวลาทั้งหมดตั้งใจฝึกฝนซ้อมอยู่ในสตูดิโอ สาวๆบอกว่าพวกเขามีเพลงใหม่ที่เหมือนพวกเขามาก เขาเลยอยากให้โลกได้เห็นจดจำและรับรู้ว่าพวกเขาคือใคร ความรู้สึกตรงนี้มาจากการที่พวกเธอค่ะไม่สามารถโชว์ตัวเองได้ในล็อกดาวน์ที่ผ่านมา พวกเธอขึ้นแสดงที่โคเชล่าอย่างงดงามก็จริง แต่ทัวร์รอบนี้ให้ความรู้สึกว่าเป็นงานใหญ่มาก มันคือการตอกย้ำในสิ่งที่ทุกคนรักเกี่ยวกับ BLACKPINK อยู่แล้ว จากนั้นก็อวดโฉมเพลงใหม่และแสดงให้เห็นว่าคอนเหล่านี้สุดยอดได้ขนาดไหน เอฟเฟกต์ที่พวกเธอส่งผลต่อทั่วทั้งโลกนั้นคือบทสรุปของพวกเราพยายามทำให้สำเร็จในทัวร์ครั้งนี้ โอ้โห แบบว่าแปลออกมาได้เห็นภาพเลยจริงๆ แอดเชื่อว่าหลายคนคงชอบอ่านคอนเทนต์เบื้องหลังการทำงานอะไรแบบนี้เช่นเดียวกับแอดนะคะ แอดว่ามันช่วยให้เราเข้าใจที่มาที่ไปของสิ่งที่ศิลปินอยากจะนำเสนอได้กว้างและลึกขึ้น กว่าจะมาเป็นงานให้เราหวีดต้องผ่านความพยายามและการตัดสินใจอะไรมาเยอะมาก อันนี้คือเป็นเบื้องหลังทัวร์ Born Pink จากมุมมองของ Creative Director เพียงบางส่วนเท่านั้น ซึ่งแอดก็ขอหยิบยกมาแชร์ให้ได้ดูได้ฟังกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ